ครับ สวัสดีครับ พบกับผมบุ๊ก Wincable อีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะพามาดูงานสายเกียร์รถทัวร์นะครับ สายเกียร์รถทัวร์รถบัสนะครับ ลูกค้านะครับสั่งตัดตามความยาวนะครับผม อันนี้ตามตัวอย่างนะครับ 10 เมตรครึ่งครับ เดี๋ยวเรามาดูเนื้องานเลยนะครับ ตัวยึดสายนะครับ ตัวยึดสายที่ย้ำกับปลอกเนี่ยเป็นเกลียวนะครับน็อตตัวผู้ตัวเมียนะครับ แล้วก็แหวนอีแปะประกบกันนะครับ เพื่อไปล็อกกับตัว U-lock นะครับ ลูกค้าเอาไปปรับตั้งหน้างานได้นะครับ และเกลียวปลายนะครับ ตัวนี้เป็น 10 มิลนะครับผม ถ้าจะให้เราทำเป็น 8 มิลก็ได้นะครับ หรือจะ 10 มิลก็ได้นะครับ เพื่อเอาไปใส่กับลูกหมากนะครับ ลูกหมากเนี้ยครับ ลูกค้าบอกว่าจะหาซื้อเองนะครับ หรือจะให้ทางผมหาซื้อให้ก็ได้ตัวละ 80 บาทนะครับผม ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเนื้องานรวมๆเลยนะครับ อันนี้เป็นปลอก 12 มิลนะครับ 12 มิลเกรดนอกนะครับ จะเป็นปลอก 3 ชั้น เดี๋ยวผมจะพามาดูเนื้อในปลอกนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ นี่นะครับผม อันนี้เป็นเนื้อข้างในปลอกนะครับ จะสังเกตนะครับ ลูกค้าจะมีพลาสติกนะครับ อยู่ข้างในนะครับ เป็นปลอก 3 ชั้นนะครับ ชั้นนอกเป็นสีแดง ชั้นกลางเป็นโครงสร้างเหล็กตรงนะครับ และชั้นในจะเป็นพลาสติกนะครับ เพื่อรองรับไม่ให้สลิงนะครับ มันถูกับเหล็กนะครับ ตัวนี้เนี่ยพลาสติกตัวนี้จะช่วยของความลื่นนะครับผม ส่วนในรูปตอนนี้นะครับ เป็นสลิงนะครับ โตๆเลย 3 มิลครึ่งนะครับ แกนในของสลิงนะครับ จะมีเหล็กนะครับ เป็นเส้นตรงนะครับ และจะพันหุ้มสลิง และจะมีสลิงนะครับ พันหุ้มอีกชั้นหนึ่งนะครับ ต่อไปนะครับผม นี่ผมพามาดูสายเกียร์นะครับ เหยียดตึงๆเลยนะครับ 10 เมตรครึ่ง เหยียดตรงๆ เพื่อให้ลูกค้าดูนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาชักให้ดูนะครับ ความลื่นนะครับ การให้ตัวนะครับ ความ smooth เป็นยังไงนะครับ อันนี้อาจจะสั่นหน่อยนะครับ ผมจับมือเดียวนะครับ เรามาดูกันเลยครับ นี่นะครับ ตอนเข้าเกียร์นะครับ สมมุติว่าเราเอาไปติดตั้งแล้ว ชักเข้าชักออกครับ ลื่นๆเลยครับ มือเดียวนะครับ อยู่ครับ ลื่นๆ เข้าเกียร์นุ่มๆเลยครับ ดูได้เลยครับ อันนี้ผมจับมือเดียวนะครับผม ยกซ้ายยกขวาให้ตัวได้นะครับ เวลาตบเกียร์นะครับ ตบเพื่อเลือกเกียร์นะครับ ยกซ้ายยกขวาได้ไม่หลุดนะครับ เหล็กตัวนี้นะครับ เราเป็นเหล็กชุบนะครับ กันสนิมนะครับ เหล็กชุบกันสนิมนะครับ ยกซ้ายยกขวาให้ตัวได้นะครับ ชักลื่นๆเลยครับ นี่ครับ มีแรงนะครับ ทั้งดึงและดันนะครับ ใช้งานทั้งดึงและดันนะครับ โอเคนะครับ ลื่นๆเลย ครับ ก็จบไปแล้วนะครับ กับการรีวิวนะครับ สายเกียร์รถทัวร์รถบัสสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับ ที่สนใจนะครับ อยากจะสั่งซื้อนะครับ หรือจะสอบถาม ก็โทรติดต่อมาได้เบอร์ด้านล่างนี้เลยนะครับผม หรือจะแอดไลน์มาคุยกันก่อนได้นะครับ สั่งทำตามตัวอย่างได้ครับ อยากได้กี่เมตรกี่เมตรบอกได้นะครับผม อันนี้คืองานสายเกียร์รถทัวร์รถบัสนะครับ วันนี้ฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ